สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมอีกแล้วนะ CHM เดี๋ยวนะผมขอปรับกล้องนิดนึงเอาอันนี้ออกหน่อยมันดูไม่ดี อ่าโอเคครับประมาณนี้ นะฮะก็ ผมนะฮะ CHM วันนี้ก็อยู่กับรอก Aldebaran DC นั่นเองนะฮะก็เป็นรอกที่เรียกได้ว่าวัยรุ่นเด็กไทยบ้านเราน่าจะสนใจกับกับเสียงวีด ดี ซี นะครับแล้วก็เป็นความสำเร็จครั้งแรกของ Shimano นะที่เขาบอกว่าในการที่จะเอาชิป ดี ซี ใส่ในรอกที่มี diameter ขนาดเล็กนะฮะอืมฟังดูดีนะโอเคเราไม่ไปพูดอะไรเยอะเรามาเปิด unbox กันก่อนนะฮะก็กล่องก็ยังเหมือนเดิมเลยสวยงามนะครับตัวนี้ก็รอบๆกล่องไม่มีอะไรมากเลยนะครับกล่อง Shimano จะไม่ค่อยมี information เกี่ยวกับการใช้สายหรืออะไรนะครับก็จะเป็นกล่องแบบ รวมๆนะฮะก็หน้ากล่องก็จะเขียนเป็น Aldebaran นะครับ ดี ซี นะครับสามสิบเอ็ด เอ็กซ์ จี นะครับตัวนี้ที่ผมได้มานะเป็น เอ็กซ์ จี ก็เป็นเป็นซ้ายด้วยนะเปิดกล่องมานะครับก็จะมีเอกสารนะไอ้ใบเนี่ยผมไม่แน่ใจผมคิดว่ามันน่าจะเป็นประกันของมันนะครับซึ่งก็ได้มาจากร้านโจชูย่าจากญี่ปุ่นนะฮะครับว่ามี part list นะครับก็อันนี้เป็นที่รู้กันเป็น general ทั่วไปนะครับ แล้วก็เป็นคู่มือเนาะคู่มือคงไม่ต้องพูดถึงละอันนี้ก็จะเป็น caution หรือพวกอ่า certificate ต่างๆที่จะบอกนู่นนี่นั่นนะฮะเกี่ยวกับ product ตัวนี้นั่นเองนะครับ มาดูรอกผมว่าทุกคนน่าจะแปลกใจเนื่องจากอ่า Aldebaran เนี่ยเป็นรอกที่อยู่ในเกรดที่เรียกว่าเป็น ตัวท็อปในด้านของเหยื่อเบาของเขานะแต่มันมาแค่เนี้ย มาแค่นี้จริงๆเนี่ยมาถุงพลาสติก นะครับถุง bubble กับกล่อง อืมตัวนี้ก็เป็นรอกใหม่มือหนึ่งนะยังไม่มีมือสองนั่นเองนะฮะเป็น ดี ซี นะครับนี่ เดี๋ยวหน้าตาไปดูเอาใน Show Real Product แล้วกันนะครับอันนี้เป็นความสำเร็จครั้งแรกอย่างที่ผมบอกว่ามันเป็นความสำเร็จครั้งแรกในการที่เอาเจ้า ดี ซี Brake เนี่ยใส่ใน spool ที่มี diameter ขนาดเล็กนะครับซึ่งเรียกได้ว่าเป็นความภาคภูมิใจของ Shimano นั่นเองนะฮะการที่จะทำให้มันใส่เข้ามาได้เนี่ยซึ่งมันก็จะยากนะครับส่วนตัวนี้จะใช้ระบบชิป ดี ซี เป็น ไอ ดี ซี ห้า นะครับสิ่งที่แตกต่างกับ Aldebaran ตัวอื่นก็จะเป็นตรงนี้นะครับตรงนี้ที่จะเป็นสีเงินนะฮะซึ่งจริงๆผมก็มองว่ามันดูสวยดีนะไม่ต้องพูดเยอะนะฮะผมยังไม่อยากพูดอะไรเยอะเนื่องจากว่า มีข้อมูลอีกนิดหน่อยที่จะต้องไปก่อน นะครับมาพูดถึงในส่วนของสเปคของมันก่อนนะครับรอก Aldebaran DC เนี่ยมาในรอบสองรอบนะครับก็คือ เจ็ดจุดแปด กับ แปดจุดเก้า นะครับก็ซ้ายทั้งขวาเลยนะฮะเบรกมาที่ สี่กิโลเหมือนกันทั้งหมดน้ำหนักทั้งหมดทั้งสองรุ่นนะครับก็อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะฮะ spool diameter อยู่ที่ สามสิบทับสิบเก้า นะครับเรื่องของการจุสายนะฮะก็ถ้าเป็น พี อี หนึ่ง ก็จุได้หนึ่งร้อยแปดสิบห้าเมตรไม่ไม่ไม่น้อยเลยนะแล้วก็ถ้าเป็น หนึ่งจุดห้า ได้หนึ่งร้อยยี่สิบเมตรนะครับซึ่งหลักๆก็น่าจะใส่กันที่ พี หนึ่ง หรือ หนึ่งจุดห้า นะครับแต่โปรญี่ปุ่นเขาใส่ ศูนย์จุดหก นะ นะครับ line retrieve นะครับสำหรับรอบ เจ็ดจุดแปด นะครับสำหรับ line retrieve ก็คือการกอหนึ่งรอบหมุนแขนหนึ่งรอบเก็บสายได้เท่าไหร่นะครับสำหรับ เจ็ดจุดแปด ก็จะเก็บสายได้เจ็ดสิบสามเซนนะครับส่วนเจ้า แปดจุด เก้า นะฮะ ก็จะเก็บได้ แปดสิบสี่ เซนนั่นเองนะครับ อันนี้ผมขออนุญาตอ่านนะ ผมไม่อยากให้ข้อมูลมันผิดนะ ความยาวของแขนก็จะอยู่ที่ แปดสิบ มิลนะฮะ ลูกปืนที่ให้มาก็ สิบทับหนึ่ง นั่นเองนะฮะ ก็ค่อนข้างเยอะ เรียกได้ว่าเป็นรอก จริงๆต้องบอกว่าเป็นรอก high-end ของกลุ่มเหยื่อเบาของ Shimano เลยนะ มาพูดถึงเทคโนโลยีอย่างอื่นดีกว่าที่เขาให้มานะครับ ก็ตัวนี้นะครับก็เป็น Hakane Body นะฮะ แล้วก็เป็น Micro Module อยู่ข้างในนะฮะ ซึ่งก็พวก Micro Module เนี่ยมันจะทำให้รอกมันนุ่มนะฮะ แล้วก็ตัวนี้มานะครับก็เป็น X-Ship นะครับก็คือมี ball bearing สองตัวที่เอาไว้ support นะครับ Magnum Light Spool ตัวนี้เป็นเวอร์ชันล่าสุดก็คือเวอร์ชันสี่นะฮะ Magnum Light Spool เนี่ยก็จะมีการออกแบบ spool ให้มันเป็นตรงกลางอ่ะมันจะขึ้นมาหน่วงขึ้นมาอย่างนี้นะ เออนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งเขาบอกว่ามันจะช่วยในการที่ spool หมุนลดการสั่นสะเทือนอะไรเงี้ย ซึ่งมันจะทำให้ตีเหยื่อได้ลื่นไหลแล้วก็ไกลมากขึ้นนะครับ แล้วก็มี Silent Tune ก็คือตัวที่ทำให้มันเงียบนั่นเอง ก็คือใส่ลูกปืนที่มันทำให้เงียบนะครับ ไอ ดี ซี ห้า อย่างที่รู้กัน แล้วก็มี ซี ไอ โฟร์ plus นะครับมาด้วย แล้วก็ตัวผ้าเบรกเป็น Cross Carbon นะฮะ มีสำคัญนะ อันนี้คือสิ่งที่ รอกสมัยนี้ต้องมีทุกตัว นะครับ ก็คือ fix เสียงนั่นเอง fix เสียงปลาลากนั่นเองนะฮะ สุดท้ายเลยคือ Super Free Spool นะครับ ซึ่งรอกตัวเทพๆของ Shimano มันก็จะมีตัว Super Free Spool มาให้นะ ซึ่งก็คือเหมือนว่ามันฟรีมากนะครับ อ่ะ นี่คือข้อมูลสำคัญของมันนะครับ มาพูดถึงคุณสมบัติเจ๋งๆของมันดีกว่านะฮะ เนื่องจากว่าตัวนี้มาด้วยอ่า Magnum Light Spool นะครับ ก็ด้วย Taper Shape หรือที่มันบีบขึ้นแล้วก็เป็นกริปขึ้นมานิดหนึ่งนะฮะ มันก็จะทำให้ spool มันมีการสั่นสะเทือนน้อยลง แล้วก็ improve เรื่องของการหมุน performance ในการหมุนนะฮะ มันนุ่มให้มันเร็วให้มัน ส่งสายออกไปได้ดีมากขึ้นดีกว่า ไม่เรียกว่าเร็ว เรียกว่าส่งสายออกไปได้smooth แล้วก็ไกลมากขึ้นนั่นเองนะครับ ด้วย spool ที่ให้มาเป็น สามสิบทับสิบเก้า นะครับ ซึ่งก็จะเป็น spool ในกลุ่มของเหยื่อเบาของ Shimano นะฮะ ซึ่งมันก็แตกต่างกับเจ้าตัว Daiwa เนาะ Daiwa มันจะอยู่ที่ ยี่สิบแปด นะฮะ ตัวที่อันนี้ขึ้นมาหน่อยก็จะ สามสิบ นะก็จะเป็น ซี ที Limited นั่นเองนะฮะ ซึ่งมันก็จะทำให้เราส่งเหยื่อเบาออกไปได้ดีนะครับ แล้วก็ด้วย อ่า ไอ ดี ซี ห้า เนี่ย ที่เป็นชิป ดี ซี ของมันนะฮะ เป็นชิปตัวใหม่ที่ตัวเนี้ยคือชิป ไอ ดี ซี ห้า มันมันมันใส่ใน metanium เหมือนกันนะครับ แต่การจูน ให้มันทำงานกับเหยื่อเบาเนี่ย มันมีการจูนปรับแต่งมาแตกต่างกันนะครับ ซึ่งตัวนี้มันก็จะทำให้เราเล่นเหยื่อเบาได้ดีขึ้นนะฮะ แต่ต้องบอกว่า มันไม่ได้เทียบเท่ากับพวกที่เป็นเม็ดลานะครับ ซึ่งถ้าอย่างอันนี้เป็นข้อมูลจากที่โปรที่เขาไป test มานะครับ เขาก็บอกว่า อย่างพวก ultralight จริงๆ อย่างพวกแบบ สาม กรัมลงไปเนี่ย มันก็ไม่ได้ตีดีขนาดนั้น มันยังสู้ตัวเม็ดลาไม่ได้นะ แต่ถ้าระดับ สามถึงห้า กรัมขึ้นไปเนี่ยยังโอเค ตีได้ดี แล้วก็ใช้สายขนาด พี ศูนย์จุดหก ก็ยังตอบสนองได้ดีกับชิป ดี ซี ตัวนี้นะฮะ ซึ่ง ก็ต้องบอกว่าถ้าคุณคิดหวังว่าคาดหวังว่าไม่ใช่คิดหวัง คาดหวังว่าคุณจะเล่นเหยื่อที่ต่ำกว่า สาม กรัมลงไปก็ตัวนี้ก็ไม่ใช่ตัวเหยื่อที่แนะนำนะฮะ แต่ตัวนี้มันก็จะดีกว่าตัว Aldebaran ตัวเก่าที่เป็นเม็ดลานเนื่องจากว่ามันเล่นเหยื่อหนักได้ค่อนข้างโอเคกว่านะครับก็ต้องไปเลือกเอาตัวนี้มันก็จะเหมือนคล้ายๆกับผมว่าตัวนี้มันเหมือนอ่าเรียกว่าอยู่ในกลุ่มของ ซี ที เหมือน Daiwa ซี ที ตัวล่าสุดที่ออกมานะครับซึ่งมันจะเป็นกลุ่มที่ใกล้เคียงกัน ข้อมูลมันมีมาแค่นี้นะผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรต่อนะครับถามผมว่ามันน่าซื้อไหม ผมเองเป็นคนที่ไม่ได้ชอบรอก ดี ซี เพราะฉะนั้นผมคงตอบไม่ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่ามันน่าซื้อไหมถ้าคุณเคยลองแตะ ซี ที หรืออยากได้รอกที่มันอเนกประสงค์มากๆนะครับตัวนี้ถือว่าเป็นรอกที่ตอบโจทย์นักตกปลาบ้านเรามากที่สุดแล้วนะครับเนื่องจากว่า ผมพูดเลยว่า กระพงบ้านเราก็ไม่ได้ใช้รอกใหญ่มากนะครับตกปลาช่อนก็ถ้าจะเล่นเหยื่อเบาไปเลยบางทีมันก็ไม่ได้ตอบโจทย์ขนาดนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเจ้าตัวเนี้ย มันเรียกได้ว่ามันอยู่ในจุดที่ position ที่ถูกวางมาให้เหมาะกับการตกปลาในบ้านเราในเอเชียในกลุ่มประเทศไทยนะได้ดีที่สุดเพราะว่าคุณเล่นปลาช่อนคุณก็ไม่ต้องใช้เหยื่อเบาขนาด หนึ่งกรัมสองกรัมสาม สามกรัมขึ้นไปอ่ะ สามจุดห้า กรัมนะที่ผมเล่นกันบ่อยๆก็ สามจุดห้า กรัม หนึ่งจุดห้า กรัมซึ่งตัวนี้มันตอบสนองได้ดีตีได้ดีนะครับแล้วก็ หลายหลายคนที่ชอบชิป ดี ซี ชอบเสียงของมันก็ตัวนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ที่เหมาะกับคุณเพราะถ้าคุณไปเล่น ดี ซี ที่เป็น metanium นะฮะ metanium มันก็เป็น versatile รอกเป็นอเนกประสงค์เหมือนกันแต่ว่าด้วยความที่มันเหมาะกับเหยื่อที่ขนาดกลางขึ้นไปจนถึงหนักนะครับมันก็จะเป็นลักษณะที่คุณอาจจะไปเจอปลาใหญ่ๆมันจะสนุกกว่านะครับแต่ตัวเนี้ยด้วยเบรกที่มันน้อยสี่กิโลนะครับคุณสามารถที่จะเล่นสนุกสนุกกับปลาช่อนได้ด้วยเหยื่อที่ขนาดสามกรัมแล้วก็เล่นเบรกบางๆกับมันได้แต่สำหรับใครที่ไม่ได้ชอบเสียง ดี ซี ตัวนี้ก็คงจะไม่ตอบโจทย์ของคุณนะฮะก็ ถามผมว่า ถ้าตัดมุมที่ผมไม่ชอบรอก ดี ซี ออกถามว่าน่าซื้อไหม ผมถือว่าเรียกว่าเฉยๆแล้วกันนะครับเนื่องจากว่าดีไซน์ไม่ได้เปลี่ยนนะครับแต่ว่ามันก็ผมว่ามันแอบแอบสวยกว่าเต้าเต้าเจ้า Aldebaran ตัวทั่วไปตรงที่มันเป็นสีเงินตรงเนี้ยมันทำให้มันดูมันมันดูพรีเมียมขึ้นมานะครับ เฉยๆสำหรับผม แต่สำหรับใครที่ชอบ ดี ซี น่าสนใจนะครับและสำหรับใครที่ต้องการรอกที่มันอเนกประสงค์มากๆตัวนี้ก็ถือเป็นรอกที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งด้วยราคาที่มันถูกกว่า steez ซี ที ค่อนข้างเยอะนะครับ steez ซี ที เนี่ยมาในราคาหมื่นประมาณ หมื่นเจ็ดพัน ในบ้านเรา หมื่นห้าพัน ไปปลาย หมื่นเจ็ดพัน นะครับตัวนี้มันมาในราคา หมื่นสามหมื่นสี่พัน เรียกได้ว่า ตัดสินใจไม่ยากนะครับสำหรับใครที่ชอบรอกอเนกประสงค์จัดๆนะฮะตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์นะครับก็ถ้าไม่ได้ติดเรื่อง budget แล้วก็เป็นสาวก Shimano หรืออยากลองย้ายค่ายมา Shimano แล้วอยากได้รอกที่มันอเนกประสงค์มากๆเหมาะกับตกกระพงตกกระสูบตกปลาช่อนบ้านเรา แนะนำครับ Aldebaran DC นะฮะ อีกนิดหนึ่งนะครับระบบหน่วงเป็นวิธีปรับจะเป็นแบบใหม่แล้วนะครับก็จะเป็น low medium high แล้วก็ปรับย่อยได้อีกสี่ step หรือห้าวะห้า step นะครับ ทั้งหมดก็จะเป็น สิบห้า step ในการปรับนะ ซึ่งมันก็จะตอบโจทย์กับของการตีได้หลายรูปหลากหลายรูปแบบนะฮะ ก็ฝากไว้อีกหนึ่งตัวกับ Shimano Aldebaran DC นะครับ ตัวนี้ผมปล่อยนะ เดี๋ยวไปหาดูกันในเพจเอาแล้วกันนะฮะ ผมเอามาแค่ถ่ายคลิปแค่นี้นะ ยังไม่ได้ไต่สายหรืออะไรนะครับ ก็ น่าจะประมาณนี้นะครับ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็ติดตามผมในคลิปหน้านะ รอกตัวถัดไปนี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ประเทศไทยเราไม่ค่อยเล่นนะนะครับ เดี๋ยวไปติดตามกัน เจอกันครับ คลิปหน้า สวัสดีครับ